เป็นตัวมินิเกมนะ น้องอุ๋งนะน้องอุ๋ง ซึ่ง เกมเล่นไม่ยากครับตัวนี้ ผ่าน จะมีแนะนำให้เล่นนะ เราก็กดตาม อะโพฟิส อะโพฟิสทินอส เขาพูดอะไร ข้ามข้ามไปครับข้ามไป คนไทยหัวใจ skip ครับโอ้น้องอุ๋ง บักอีกแล้ว อ่ามีการให้เลือกตัวนะฮะ ซึ่งเราก็มีสามตัวด้วยกันมีตัวนี้ เมกาซิลนะครับ มี Talent Ability นะครับ ปาเกาซ่าเบสซิ่งนะครับปาเกาซ่า ทีมพันธมิตรของเราจะเพิ่ม Attack สามนะครับ เวลาที่เราเด้งไปโดนนะ ตัวนี้ อ่า Bubble นะ Bubble ปาเกาซ่าเบสซิ่งก็จะมี เมื่อจัดการกับ ฝั่งตรงข้ามได้ตัวหนึ่งเราจะได้ Extra Action มาอีกตาหนึ่งนะฮะ อันนี้ บอกว่า Climb my ordinary extraordinary feat it's extremely ordinary คือ ธรรมดาสุดๆนะฮะทั่วไปสุดๆนะครับ โอเคเลือกสามตัว ลุย ไป เราเจอทีมอสนะครับ ใครเล่นก่อนเรา เล่นก่อน จัดไป อ่า ครับดึงข้างหลังนะฮะ แล้วก็ปล่อยไปข้างหน้า ง่ายๆครับ อ่าอันนี้ก็บัฟให้เพื่อน นี่อย่างนี้ บัฟแล้วไปชน ได้ damage นะฮะ นี่ ตีเบิ้ลได้นะครับแล้วเด้งเด้งขอบเด้งกลับมาหาตัวเรานี่มันจะเบิ้ลใส่นะ โอ้ อ๋อมี อ่า Blessing ระหว่างทางให้เลือกนะ ก็ นี้แล้วกัน โอเค โอเค ว่า นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ Rival Extra เหลืองอะไรสวยๆ นี่ครับ โอเค นี่ครับ เป็นการใช้ Double Attack นะฮะ โอเค เราก็เลือกเป็น อืม สปีดไม่เอา อ่า อันนี้ก็แล้วกัน อ่า เอาละครับ ตอนนี้ก็น่าจะจบนะฮะ คิดว่าน่าจะจบ ชนกันเละเทะเลยทีเดียว เขาไปปั๊ม Attack ตรงกลางครับ เราก็ไม่สนใจครับ ปั๊ม เราก็ปั๊มตรงนี้เรียบร้อยครับ จบไป สี่ศูนย์ ครับ ชิวๆนะฮะ เรียบร้อย นะครับ ทีมอส จบไปแล้ว รู้สึกเหมือนจะเป็นลีกนะครับ สี่คน แล้วก็มีอาการบั๊กเล็กน้อยนะฮะ หน้าสั่นกันเลยทีเดียว เออ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันเป็นอะไรนะ เกม มีอาการบั๊ก แปลกๆนะครับ โอเค อ่า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม มันน่าจะบั๊กนะ สั่นยับ